สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องเงินก็ได้คลิปทำข้าวปุ้น หรือว่าตำขนมจีนอบเแห้ง ก็บ่แม่นคลิปของน้องเงินดอก ก็สิเป็นคลิปของน้องชายเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดมาให้น้องเงิน น้องเงินก็มาพากย์เสียงเอา ถ้าน้องเงินพากย์ผิดพลาดประการใด น้องเงินก็ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้เขาเจ้าก็สิกินสามพี่น้องเพิ่นเนาะ ก็สิกินอยู่สองห่อ หนึ่งห่อก็ 100 กรัม สองห่อก็ 200 กรัมเด้อทุกคน บอกเลยว่าได้กินแล้วก็ติดใจแน่นอน เส้นคือเหนียวนุ่มหนึบหนับ บอกเลย คือขาวแฮงเนาะ แต่กล้องเขาเจ้าบ่ค่อยโฟกัสปานใด กะเอาเท่าที่เอาได้ ก็ซอยกันทำมาหากินเด้อ แต่ถ้าเพิ่นรีวิวให้น้องเงิน เฮ็ดคลิปมาให้น้องเงินบ่อยๆ น้องเงินขายได้ น้องเงินก็สิให้รางวัลเขาเจ้าเด้ทุกคน น้องเงินก็สิซื้อมาทุเรียนให้กิน เพราะว่าเขาเจ้าน่ะสิมักกินทุเรียนเนาะ น้องเงินก็เลยเวลาเขาเจ้าวันพักวันหยุดเนาะ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดตำข้าวปุ้น หรือว่าตำขนมจีนอบเแห้งนี่แหละทุกคน น้องเงินก็สิบอกว่าให้เฮ็ดคลิปมาให้เอื้อยเด้อ พวกเพิ่นก็สิจัดให้เด้อทุกคน ป๊าด ตุผงชูรส <laughs> มันก็สิบังคับได้อยู่บ่ทุกคน อันนี้ก็สิกินเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าพวกเพิ่นซื้อครกซื้อสากมาไว้แต่มื้อใด น้องเงินก็เพิ่งจะฮู้นี่ล่ะ นี่ อันนี้ก็คือปลาร้าที่น้องเงินขายเด้อทุกคน ก็สิเป็นฝาสีแดง ก็เอาไปใส่ตำใส่ยำใส่เมนูหยังก็ได้เบิด สำหรับน้องเงินเด้อทุกคน บอกเลยว่าแซ่บนัวถึงใจ ใส่อะไรก็อร่อย เห็นบ่ทุกคน คือขาวแฮงใด อันนี้เขาเจ้าก็สิตำกินกับข้าวเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอาหารวันหยุด โอ้ย ขนมจีนน้องเงินก็มาแค่สอบเดียวเด้อทุกคน สอบที่สองก็น้องเงินก็สิรอเบิ่งเนาะ ก็ถามไปก็เว้าจั่งซั้นเว้าจั่งซี้ ก็น้องเงินก็สิตามไปเบิ่ง สิ้นเดือนนี้ยังบ่ได้ น้องเงินก็สิขอเงินคืนหั้นล่ะทุกคน อันนี้เมื่อวานนี้น้องเงินก็ถามไปบอกว่า มันยังเฮ็ดบ่ได้ ฝนมันยังตกอยู่ แล้วก็เฮ็ดออกมาแล้วก็เส้นมันบ่เหนียวนุ่ม เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยยังบ่ทำให้ แล้วก็บ่ส่งให้หั้นนะทุกคน ก็บ่เป็นหยังเนาะ น้องเงินก็ได้สอบที่หนึ่งก็มาขาย ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเงินเฮ็ดคลิปต่อไป หรือว่าขายขนมจีน น้องเงินก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกค้าที่ซัพพอร์ตและอุดหนุน บ่ว่าน้ำปลาแดกหรือว่าขนมจีนน้องเงินเด้อ น้องเงินก็เริ่มต้นมาจากศูนย์ ตอนนี้ก็อาจสิบ่ได้หลวงบ่ได้หลายนะทุกคน แต่ว่าได้ขายเรื่อยๆ น้องเงินก็ขอบบุญขอบคุณ น้องเงินก็บ่ฮู้ว่าสิขอบบุญขอบคุณลูกค้าจั่งใดเนาะ ที่เพิ่นเอ็นดูและก็ซัพพอร์ตอุดหนุนสินค้าน้องเงิน